สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับตัวครับ ก็มีเวเฟอร์นะครับผม3รสชาติ นะของ Gussen นะครับ ไม่ได้ว่า จะมาให้มาเสี่ยงดวงหรือว่าเล่นไพ่หรือว่า ดูโชคชะตาเลยไม่เกี่ยวนะครับ แค่บอกให้ว่ามี3รสแต่ผมถืออย่างเงี้ยนี่เห็นไหมให้3สีเลยไหมเห็น3สีเลยนะครับ ก็มีรสช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตแท้ๆเลยนะครับผม ใช่ ช็อกโกแลตครีมเลย ซึ่งสีแดงจะแตกต่างกัน สีแดงนี่จะเป็นช็อกโกแลตนม ช็อกโกแลต อันนี้ช็อกโกแลตเข้มๆเลย อันนี้ช็อกโกแลตนม soft ลงมาหน่อยหวานๆเดี๋ยวดูจะหวานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็นี่ครับรสนม คือไม่ง่ายๆว่าเหมือนเอา2รสเนี้ย intersect กัน นะ intersect กันจนได้รสนี้ เนี่ยเป็นรสที่อยู่ตรงกลางพอดี นะครับ เดี๋ยวลองชิมทีละรสชาติกันเลยดีกว่า เริ่มรสไหนก่อนดีครับ เอาขาว เอาแดง หรือเอาน้ำเงินก่อนดี เอาไหนก่อนดี เดี๋ยวผมแบบหลับตาแล้วหยิบแล้วกัน เดี๋ยวดูว่ารสไหน โอเคหยิบได้รสนม เอารสนมก่อน ชิมเลยครับ ใช่ ห่อเล็กเลยครับ ห่อละ5บาทครับ คุณจะได้เวเฟอร์ทั้งหมด4ชิ้นแต่ไซส์เล็ก มันจะมีห่อ19บาทใช่ไหมห่อ19บาทไซส์ใหญ่กว่า แล้วมีทั้งหมด6ชิ้นนี่มันจะมีข้างในเป็น4ชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอหยิบสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ชิมเลย โอเคครับ ครีมเน้นๆ นวลมาก อร่อย รสนมหน่อยนะ แล้วก็เนื้อกันรสตรงกลาง เพิ่ม ช็อกโกแลตเข้าไป หาซื้อยากครับ เพราะขนาด ในร้านสะดวกซื้อที่เป็นเลข7อ่ะ ข้างเคียงอย่าง108หรือว่า มีอย่างอื่นด้วยนะหลายร้านเลย นะ ใช่ใช่ C กับ J อ่ะ นั่นแหละ จะมีแนวนี้ขายใช่ไหม Gussen อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันเกิดสมมติว่าอันนี้อาจจะต้องไปร้านโชห่วยครับ ผมว่ามี นะ นี่สีนี้ นี่นะ อันนี้ มีสี่ชิ้นเนี่ยมันหยิบมาชิ้นหนึ่ง ชิมรส ช็อกโกแลตนมครับ คือห่อสีแดง และครีมไปเยอะมาก เนี่ยครับครีมแบบประมาณนี้ไหม หวานหวาน ช็อกโกแลตหวานหวานเลย คราวนี้มาช็อกโกแลต อันนี้บ้างครับ นี่อันนี้ หยิบมาสักแท่งหนึ่งครับ หยิบยากมาก ติดหนึบเลยนี่มาแล้วครับ Gussen รสช็อกโกแลต ห่อสีเงิน รสจะเข้มเลย แต่ต่างกับสีแดงชัดเจนถึงแม้ว่าสีจะมาคล้ายๆกัน แต่บอกได้เลยว่า ไม่เหมือนกันนะครับระวังให้ดีเพราะว่าสีมันคล้ายกันมากบางทีตัวเพื่อนแกล้งได้ นะ แต่รสชาติจะแตกต่าง สีเข้มนะ เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองทั้ง3รสใน เทปเดียวกัน3รสครับ ถ้าเอามาเรียงกันนะ โอ้โห สวยเลยนะ ทำเป็นเล่นไป นี่ฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ขนาดนั้น ฮอลแลนด์ก็ได้ครับแต่กลัวเวเฟอร์6ก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกัน ถ้าให้ผมเลือกอ่ะ1 2 3เหรอ ผมชอบรสนมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ผมชอบอันนี้อันดับสอง แล้วก็อันนี้อันดับสามแล้วกันไอ้นี่มันแปลกๆอ่ะมันจะเข้มก็เข้มไม่ถูกมันจะหวานๆคือมันกึ่งๆ คือเอานมก็นมไปเลยช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก้ำกึ่งเกินสีแดงอ่ะ เพราะนั้น รสนมสีขาวนะครับที่หนึ่งสีน้ำเงินรสช็อกโกแลตที่สองแล้วก็สีแดงรสช็อกโกแลตนมเป็นที่สาม สำหรับผมของคุณเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์ลองมาคุยกันดูครับ สำหรับวันนี้กินกับโดสหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าจะหาของอร่อยอร่อย อัน ชิ้นไหนรสชาติไหนยี่ห้ออะไรมาทาน ลองชมกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับขอให้ทานให้อร่อย